โอเค โอเค อาจจะเปลืองแบตให้สัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นิดนึงฮะ ช่วยกันนิดนึงฮะ นะฮะ ครั้งแรกครับ มาครั้งนี้ครั้งแรก แล้วก็อยากจะมีครั้งต่อๆไป นะ นี่ อย่าพูดกำลังปากหวานอยู่ อย่า อย่าเพิ่งพูดสิ ขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมช่วยกันเปิดแฟลชนะครับ ขอบคุณมากครับ และบทเพลงทิ้งท้ายในค่ำคืนนี้กับเพลงติดรอวิชาหัวใจครับ โบกได้เลยนะฮะ
ท้ายเหรอ สุดท้ายเหรอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณไฟทุกดวงนะครับ หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลาย คิดถึงเมื่อดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นขอสองเคยเรียนด้วยกันเพื่อนในฉันก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถว อยู่ข้างกันเมื่อตอนมสองอยากชวนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกกลั้นน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจขอบคุณทุกคนครับมา รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แกอย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา เธอยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแก้รอ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แกอย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันดา เธอยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันดา ยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบเธอ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณที่ร่วมเปิดแฟลชให้ในค่ำคืนนี้นะครับ งดงามและสวยงามมากครับ แน่นอนว่าทุกคนที่มางานได้เปิดแฟลชในวันนี้ รางวัลที่หนึ่งมาแน่นอนครับ ยังไงอย่าลืมจ้างกันด้วยนะครับ กันเองครับ ราคากันเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะฮะ เพื่อเป็นสักขีพยานว่าเรามาครั้งนี้ครั้งแรก ไป อ่ะมาแดนเซอร์มา ขอเสียงปรบมือให้ทีมแดนเซอร์หน่อยครับ ให้วงด้วยครับ ให้ไรอันด้วยครับ ให้ทุกๆคนด้วยครับ พอครับ อามาถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะครับทุกคน เฮได้เฮดังๆนะ อ่ะพร้อม หนึ่ง สอง สาม ได้มากกว่านี้ หนึ่ง สอง สาม เอาวงด้วยใช่ไหมมาเลยครับ มาเลยครับ มา มา เรียนเชิญ อาเฮียทั้งหลายนะครับ เอาเป็นเฮียเป็นพี่ไง พร้อมนะครับ โอ้ยเหมือนถ่ายรวมญาติยังไงไม่รู้ ทุกคนโบกมือนะครับ เห็นทุกคนนะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม อีกสักทีครับ หนึ่ง สอง สาม สวยงามมาก ขอบคุณทุกคนครับ เฮ้ย อะไร พี่ พี่ <laughs> ดีนะอุทานเพราะ พี่จ๋า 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 พี่ ขอบคุณทุกคนนะครับ มาร่วมงานกันในค่ำคืนนี้นะครับ ขอให้เป็นคืนที่ดีของทุกท่านเลยนะฮะ ก็วันนี้และหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ
กลับยังไง
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เอาไปเลยโชว์นั่นแน่กอกไกลล่านะกอกนี้เลย